สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม6ล้อจันทบุรีนะฮะ ก็มาดู EP เท่าไหร่เนี่ย ก็เป็นคลิปต่อไปแล้วกัน ไม่รู้ EP เท่าไหร่ลืมไปแล้วเนี่ย ก็ FC หลายหลายท่านนะถามเข้ามาว่าให้สอนวิธีเปิด slope เปิดสระนะฮะ ก็มันมีหลายหลายรูปแบบนะครับผมก็ แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่คือการยืนรถนะฮะ ก็สำหรับสระลูกนี้ก็ไม่ได้เปิดชั้นเดียวเหมือนทางภาคอีสานฮะคือเปิดลึกนะครับผมลึกเต็มที่นะฮะเพราะว่ามันต้องการใช้น้ำเยอะใช้เพื่อการเกษตรนะฮะคือปลูกทุเรียนปลูกเงาะปลูกมังคุดปลูกอะไรเงี้ยคือแบบมันใช้น้ำเยอะ คือเขาเน้นลึกไปก่อนนะครับ ก็เรา เปิด เริ่มแรกนะฮะเปิดตรงนี้นะฮะฝังตัวลงไปเลยแล้วก็รถอยู่ข้างล่างเลยนะครับรถดำอยู่ข้างล่างรถแมคโครอยู่ข้างบนนะขี่หลังนะมันสบายหน่อยนะครับ ก็เริ่มจากนี้ไปนะฮะหัวเก๋งก็อยู่ฝั่งนี้นะครับผม ก็เอาแท็กดันซ้ายมือ แท็กฝั่งหัวเก๋งเป็นแนวนะฮะเราก็มองไปแล้วก็ตักไปเริ่มเกาๆไปก่อน slope ไปก่อน เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างเราแทงเอานะใช้หลังบุ้งกีแต่ง slope เอาเดี๋ยวผมจะมาถ่ายอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่นะฮะ ถ้ามาแถวนี้มันจะง่ายนะฮะถ้าไปอีกฝั่งนึงอีกแถวนึงมันจะยาก เพราะว่าต้องเอาฝั่งทางน้ำมันแท็กฝั่งทางน้ำมันไปยืนแล้วก็ดูเป็นแนวนี้ฮะนี่ฮะ ประมาณนี้นะครับผมเอาแท็กฝั่งคนขับเป็นเกณฑ์นะคือเป็นเกณฑ์ แนวนี้นะฮะแนวนี้เราเกาไหม เราสามารถมองเห็นง่ายแล้วก็มองทะลุอีกฝั่งหนึ่งปักไม้ฝั่งนึงก็อีกฝั่งนึงก็ปักนี่ เราก็เกาเป็นเกณฑ์ไป ก็เกาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยแต่ง เดี๋ยวลงไปข้างล่างปุ๊บเราก็ใช้บุงกี slope บุงกียืนแล้วก็แทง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  คือเราไม่ต้องไปปาดข้างเหมือนทาง คือไม่ใช่บ่อชั้นเดียวอ่ะคือเราไม่ได้ขุดเสร็จเลยคือเราต้องขุดเราต้องลงไปข้างล่างอีกทีนี้เราก็ไม่ต้องไปแต่งอะไรสวยมากก็ลง เดี๋ยวรอแต่งลงชั้น2เดี๋ยวเรามาดูเจ้ารุ่น10ตักดินใส่ดำกันนะ เหมือนจะโค้งเข้าในมั้ง ก็ดินค่อนข้างที่จะชื้นมากเลยนะฮะเพราะว่ามันตก ฝนมันตกมาหลายวันอยู่ฮะตกจนแบบ นาดินอิ่มตัว ก็ตักคู่กับ เจ้า CAT 320 Next Gen นะฮะ พอดีรถดำวันนี้มาน้อยนะฮะตรงนี้เรียกกำลังเสริมอีกหนึ่งคันนะ ก็ ดินเหนียวๆแบบนี้เป็นก้อนๆแบบนี้คือ ค่อนข้างที่จะเต็มเร็วนะ <laughs> เพราะมันเป็นก้อน แหมปัญหาแบบนี้คือรถน้ำมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะฮะเพราะว่า คือแบบตักไป10 เที่ยวเนี้ยก็ กระบะก็ติดละก็ต้องมาแคะกัน นี่นะฮะปัญหาหน้าฝนปัญหา รถดำนี่คือเจอแบบนี้คือค่อนข้างที่จะเหนื่อยอยู่นะครับ ถ้าหน้าแล้งเนี่ยแหมสุดยอดเลยนะเนี่ยวิ่งกันฝุ่นตลบอบอวนไปหมด อ้าว เอาไมโครเกาบ่ นี่นะครับผมเราก็เกาเป็นร้อยฟันไปเป็น slope ไปเราไม่ต้องไปใช้ลำมังกีรูด เพราะว่าเราต้องลงไปข้างล่างเราไปแทงเอาอยู่แล้วมันต้องลงไปอีก ถ้าสมมุติว่าเป็นบ่อชั้นเดียวบ่อทางเหมือนภาคอีสานบ่อหลวงนะฮะคือขุดแค่ 5-6 เมตรแล้วก็จบอ่ะคือเราขุดจ้วงแล้วก็แต่งข้ามมงกีก็แต่งป่าไปเรื่อย จบ ไอ้สาบมันขุดง่าย เอาเกาหลังให้หน่อยนะคันหลังนะครับผม นี่นะครับนี่ เปิดแนวนู่นของผมนะฮะแนวนู่นฝั่งของผมมันอะแนวฝั่งทางน้ำมันอะมันจะเปิดยากนะเพราะว่าเรามองไม่เห็นแนว แต่ถ้าให้ดีเราขุดเป็นแนวไปก่อนก็ได้ขุดเป็นแนวไปก่อนแล้วค่อย เราก็ขุดตามแนวเราใช้แท็กเดิน แล้วขุดตามแนว เอาถอย เอาลุงยังไงเนี่ย ลุงบอก ลุงเคยจะขับรถขยะ แหมมึงเนี่ย เอาครับออกตัวครับ ออกมาแล้ว โอ้ ดินค่อนข้างที่จะเหนียวนะเหนียวมากๆเลย เอาฮะจัดเต็มอุ้มเลยนะครับ น้องกล้านะฮะผู้ขับน้องกล้ามารีนานะฮะ มารีนาเนี่ยต้องยกนิ้วให้เขาเลย เขาเป็นขาประจำนะฮะขาประจำ <laughs> เอาครับ ดูอีกคันหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะไปตักดินนะครับผมรอนานแล้วฮะรถดำติดคิวนะครับ แม่ดู อุ้มแบบสะใจมากอุ้มเนี่ย ตันกว่านะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะก็ พี่น้องที่เข้ามาชมคลิปนะฮะถ้าเกิดชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ